สวัสดีครับผมเออริยพลจากช่องซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับวันนี้ผมจะมาพูดถึง3ลัคนาราศีธาตุลมนะครับได้แก่ลัคนาราศีเมถุนลัคนาราศีตุลแล้วก็ลัคนาราศีกุมภ์ครับทั้ง3ลัคนาราศีนี้จะมีผลกระทบในเดือนตุลาคมอะไรบ้างจากดาวย้ายทั้งหมด5ดวงนะครับเรามาฟังกันเลยครับดาวดวงแรกเลยนะครับก็คือดาวศุกร์นะครับลัคนาราศีเมถุน จะเข้าไปที่ช่องอุปสรรคครับตรงนี้ก็จะมีผลตั้งแต่วันที่3ตุลาคมจนถึงวันที่31ตุลาครับการย้ายในครั้งนี้เข้ามาในช่องราศีพิจิกคือตำแหน่ง5นาฬิกาแล้วก็จะส่งผลกับชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยในเรื่องอุปสรรคแปลว่าอะไรครับมีปัญหาเรื่องการเงินนะเพราะว่าเลข6หรือดาวศุกร์เนี่ยมีเรื่องเงินกับเรื่องความรักนะสังเกตไหมครับว่าทั้งเงินและความรักเนี่ยมันมาคู่กันนะบางคนเนี่ยไม่มีเงินความรักก็มีปัญหานะครับบางคนมีเงินนะความรักก็ราบรื่นนะเห็นไหมครับว่าเพราะว่าอะไรครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ยังไงมีเงินไว้ก่อนนะครับความรักเนี่ยถ้าไม่ได้ว่าไปมีกิ๊กมีชู้นะหรือว่ามีบุคคลที่3นะผมว่าส่วนใหญ่แล้วราบรื่นดีนะไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่าครั้งนี้ชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยต้องระวังเป็นพิเศษเพราะว่าดาวเนี่ยมันเข้ามาในช่องอุปสรรคก็จะมีปัญหาเรื่องเงินกับปัญหาเรื่องความรักนะครับสองอย่างเลยนะรักไม่ราบรื่นหรือว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยเกิดไปเจออะไรที่มันไม่ดีแล้วเกิดความผิดหวังขึ้นมานะครับอันนั้นเนี่ยบางทีบางคนบอกว่าฉันขอไม่รู้ดีกว่านะครับนะก็แล้วแต่นะมันไม่มีผิดมีถูกนะครับบางเรื่องเนี่ยถ้าเราไม่รู้นะแล้วเรามีความสุขกว่านะเราอาจจะเลือกไม่รู้ก็ได้นะครับแต่บางคนเขาก็ไม่ได้ไงฉันต้องรู้ให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องความสัมพันธ์เป็นพิเศษนะครับดาวดวงต่อไปก็คือดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์เนี่ยจะย้ายเข้ามาในช่องราศีตุลหรือตำแหน่ง6นาฬิกาเนี่ยวันที่18ตุลาจนถึงวันที่17พฤศจิกายนแล้วก็จะส่งผลกับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับในเรื่องของบริวารแปลว่าช่วงนี้เนี่ยบริวารของเราเนี่ย เป็นเลข1เข้ามาก็คือโดดเด่นเก่งขึ้นนะหรือว่ามีการตัดสินใจที่เด็ดขาดขึ้นถ้าเป็นอย่างนี้เป็นไงครับก็มอบหมายงานให้เขาทำนะเราจะได้เบาแรงลงนะครับนะหรือใครมีลูกแล้วก็อาจจะลูกไปสอบแข่งขันหรือไปอะไรแล้วก็ได้เกียรติยศชื่อเสียงกลับมาก็ได้นะครับนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะระวังเรื่องของ ผลงานที่มันออกมาแล้วมันเกินหน้าเกินตาเพื่อนอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละเนาะนะแต่ว่าเรารู้ไว้ก่อนเนี่ยเราจะได้ไม่ over acting นะบางทีมัน over acting ไปเนี่ยคนเขาหมั่นไส้ได้นะอันนี้ก็เป็นการเตือนสติกันนะครับนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดต่อไปนะครับคือดาวอังคารที่จะตามเข้ามาในช่องเดียวกันคือช่องบริวารของชาวลัคนาราศีเมถุนตั้งแต่วันที่21ตุลาคมจนถึงวันที่4ธันวาคมนั่นเองสิ่งที่คุณต้องระวังก็คือต้องระวังเรื่องความรักสนุกรักสนุกของคุณเนี่ยมันจะทำให้เกิดปัญหาตามมาเพราะฉะนั้นผมแนะนำก็คือให้ทำอะไรให้มันถูกต้องดีกว่านะอย่า ไป ออกนอกลู่นอกทางมากแล้วก็ระวังในเรื่องของลูกน้องบริวารหรือบุตรหลานนะครับใจร้อนนะคือพอเข้ามาแบบนี้ดาวอังคารมันเป็นดาวนักรบนะแปลว่ามันโอ้โหฟังใครไหมล่ะไม่ค่อยฟังหรอกนะคือดื้อใจร้อนพูดยากหน้ามึนนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะคือไม่ทำตามหน้าที่ของตัวเองก็พยายามแนะนำหรือว่าตักเตือน ให้เขาไม่เตลิดไปไกลนะคือให้อยู่ในกรอบสักนิดหนึ่งก็จะได้ไม่มีปัญหาตามมาดาวที่ตามมาติดๆก็คือดาวพุธหรือหมายเลข4นะดาวดวงนี้ก็จะเด่นในเรื่องของการเจรจาต่อรองนะคือแสดงว่ามีความดื้อแบบมีวาทศิลป์นะคือตั้งแต่วันที่30ตุลาจนถึงวันที่17พฤศจิกายนเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะในเรื่องของบริวารบุตรหลานนะถ้าคนมีลูกแล้วนะครับอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคือดื้อจนไม่เอาแล้วไงเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยออกไปเถอะนะแล้วเราก็ได้บริวารคนใหม่มานี่ก็ได้เหมือนกันนะครับหรืออ่ะดื้อแล้วเรียกมาคุยนะคือมีการเจรจาตกลงคุยกันนะอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่บริวารเนี่ยเขาจะ show off อ่ะ บางทีเขาจะ show off จนเขาเรียกว่าอะไรเกินหน้าเกินตาเรานะเราก็อาจจะรู้สึกว่าเรียกมาคุยกันสักนิดหนึ่งแต่ถ้ามันเกินหน้าเกินตาไปในทางที่ดีแล้วทำให้งานมันดีขึ้นผมว่าอันนี้มันเป็นเรื่องที่ดีนะก็คือเอาเถอะเอาเลยลุยเลยเต็มที่นะทำเลยนะเราก็คอยผลักดันสนับสนุนเพราะอะไรครับเราจะได้เวลาไปทำงานอย่างอื่นไงที่มันมีสร้างคุณค่าให้มันมากขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็ถามว่าระหว่างลูกน้องกระจอกกับลูกน้องเก่งอยากได้อะไรนะคุณก็ต้องอยากได้ลูกน้องเก่งจริงป่ะว่าเอากระจอกมาทำไมใช่ไหมเอามาแล้วมันเป็นภาระถูกป่ะงั้นสู้ไม่มีซะดีกว่านะครับตรงนี้ก็ไปลองดูนะแต่ละคนชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยก็ถือว่าผมได้แจ้งให้ทราบล่วงหน้าละทีนี้ก็ไปดูให้มันเหมาะสมนะครับดาวดวงต่อไปนะก็คือดาวเนปจูนนะหมายเลข9นั่นเองก็เข้ามาสิ้นเดือนเลย30ตุลาคมถึงวันที่25ธันวาคมนะครับดาวดวงนี้ก็จะเข้าไปที่ตำแหน่งเมถุนเลยก็แปลว่าทับตัวตนนั่นเองนะครับคือเข้ามาที่ตัวเราเองนั่นแหละนะคือตำแหน่ง10นาฬิกาเนี่ยแน่นอนเลยช่วงนี้เป็นช่วงที่สิ้นเดือนเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าโอ้เหน็ดเหนื่อยมาอยากทำบุญอยากไปปฏิบัติธรรมนะครับอยากที่จะแบ่งปันคนอื่นละช่วยเหลือคนบ้างอะไรบ้างนะครับหรือบางคนก็ได้เจอครูบาอาจารย์นะเดินทางไปหาเกจิอาจารย์ที่นับถือที่เคารพนะครับหรือบางคนนะครับมีสัมผัสพิเศษนะสัมผัสสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะไม่ว่าจะมาทางความฝันหรือว่าความรู้สึกนะอย่างเช่นขนลุกอะไรอย่างเงี้ยนะหรือบางคนก็เป็นช่วงเวลาที่กำลังจะ ออกไปพักผ่อนต่างจังหวัดนะครับนะอาจจะต่างประเทศก็ได้นะถ้าเกิดบางคนสามารถไปได้นะครับไปในสถานที่ที่แปลกหูแปลกตานะครับตรงนี้ก็เป็นอะไรที่เป็นผลดีมากกว่าผลเสียแหละนะครับปิดท้ายกันด้วยดาวสุดท้ายคือดาวศุกร์ย้ายวันที่31ตุลาคมอยู่ไปจนถึงวันที่3ธันวาคมเลยครั้งนี้ย้ายเคลื่อนที่มาเข้าตำแหน่งคู่ครองนะเป็นไงครับ ปิดท้ายสิ้นเดือนนะครับทำบุญมาดีนะครับคู่ก็รู้สึกดีนะก็เนื้อคู่หรือว่าคู่ของคุณเนี่ยนะก็แต่งตัวดีดูดีมีเสน่ห์นะครับแหมชวนมองอะนะจากที่อาจจะดูมานานแล้วเริ่มชินตานะอันนี้เขาก็ลุกขึ้นมาปรับปรุงตัวเองเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพให้ดูดียิ่งขึ้นนะครับหรือคุณเองก็อาจจะพาคู่คุณน่ะไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ก็ได้นะไปแต่งตัวใหม่อะไรใหม่นะหรืออาจจะเซอร์ไพรส์ซื้อชุดนอนไม่ได้นอนมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะแต่สำหรับคนโสดนะครับก็แต่งตัวดีๆเอาไว้มีโอกาสจะได้เจอคนถูกใจนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะซึ่งเป็นลัคนาราศีธาตุลมนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยรายละเอียดเนี่ยมันก็มีขึ้นอยู่กับว่าดาวที่ย้ายมาในตำแหน่งแต่ละตำแหน่งที่ผมบอกไปเนี่ยนะครับไปเจอกับดาวจริงดาวจริงก็คือดาวของเราจริงๆเนี่ยเราทุกคนเนี่ยจะมีดาวประจำตัวอยู่เป็นบาร์โค้ดชีวิตใช่ไหมครับดาวอะไรที่มาเจอกันถ้าเป็นดาวที่ดีเช่น6ไปเจอ1ก็ดี6เจอ3 6เจอ4อย่างเงี้ยดีนะครับ6อย่าไปเจอ7ไม่ดีนะครับ9นะครับอันนี้เจออะไรก็ได้ถือว่าดีหมดนะครับนะทั้งหมดเนี้ยก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับอยู่ในแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าซินแสบาร์โค้ดชีวิตนะครับก็เป็นแอปที่คุณสามารถเพิ่มทาง LINE นะ LINE แอดซินแส ZINSAE นะครับแล้วก็เพิ่มเพื่อนแล้วนะครับสามารถที่จะลงทะเบียนผูกดวงเพื่อใช้งานได้ฟรีนะเริ่มต้น30วันนะครับโดยใส่โค้ดซินแสว่า456นะครับนะใส่456ไปนะครับก็จะได้เริ่มต้นใช้ฟรี30วันนะครับแล้วก็สามารถใช้ฟรีต่อเนื่องได้ตามเงื่อนไขที่แอปพลิเคชันกำหนดเอาไว้นะครับก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับการเล่าเรื่องของดวงแบบสบายๆง่ายๆนะครับก็สามารถที่จะกดติดตามได้ในช่องทางของซินแสบาร์โค้ดชีวิตนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับซินแสบาร์โค้ดชีวิตเราอยากเห็นคุณมีสติทุกวันครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า 10 ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย 100%เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน Line ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์ @galaxy App เมื่อเข้าสู่หน้า Line ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลยเพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา
ลัคนาราศีที่2ของธาตุลมนะก็คือลัคนาราศีตุลนะครับลัคนาราศีตุลเนี่ยก็ดาวดวงแรกเลยคือดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายเข้ามาที่ช่องการเงินดีไหมครับดียังไงครับได้เงินจากของสวยๆงามๆสิทีนี้นะเพราะเลข6เนี่ยมันเป็นดาวศิลปะนะดาวสวยงามดาวดารานะครับดาวการเงินดาวความรักแสดงว่าได้เงินจากเรื่องพวกนี้เลยนะครับของสวยของงามเพศตรงข้ามของ เครื่องประดับเสื้อผ้าของหรูหราราคาแพงนะครับหรือบางคนนะถ้าเป็นคลินิกเสริมความงามเนี่ยก็คือมีคนลูกค้ามากขึ้นนะครับเพราะว่าดึงดูดให้เขามาทำเรื่องสวยๆงามๆใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นพวกศัลยกรรมต่างๆนะครับนะคุณผู้หญิง ก็ไปอัพความสวยนะเพิ่มเลเวลนะครับแบบนี้ก็ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยก็จะได้เงินมาจากเรื่องพวกนี้นะครับต่อไปคือดาวอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์ก็จะเข้ามาในช่องตำแหน่งราศีตุลเลยนะเขาเรียกว่ามาทับตัวตนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตัวคุณเองเนี่ยจะมีความเป็นผู้นำมากยิ่งขึ้นมีการตัดสินใจอะไรที่เด็ดขาดมากขึ้นแล้วก็จะส่งผลกับชื่อเสียงของเราด้วยนะทำให้เราเนี่ยมีชื่อเสียงมากขึ้นด้วยนะดีไหมดีนะ กล้าคิดกล้าทำมากขึ้นใครที่เคยลังเลนะ คิดมานานไม่ตัดสินใจสักทีเนี่ยครั้งนี้ได้ตัดสินใจละระวังนิดนึงก็คือระวังเรื่องของอารมณ์ร้อนนะเพราะว่าดาวอาทิตย์ไงดวงอาทิตย์ร้อนไหมร้อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระวังอารมณ์ร้อนนิดนึงนะแล้วเราระวังเรื่องอีโก้ของตัวเองนะบางคนเนี่ยอีโก้เยอะไง เป็นคนประสบความสำเร็จด้วยอะไรด้วยนะไม่ฟังใครนะครับอันนี้ก็ให้เรามัดระวังนะเชื่อผมเถอะว่าทุกคนนะครับมองไม่เห็นจุดบอดของตัวเองต่อให้คุณเก่งแค่ไหนก็ตามนะครับหรือต่อให้คุณรู้ทั้งรู้นะคุณก็มักจะเผลอหรือว่าพลาดเพราะความเคยชินจริงไหมมันไม่มีใครแบบ perfect อะถ้ามัน perfect แบบมีสติตลอดเวลานั้นคือพระอรหันต์ละนะครับอันนี้ก็ต้องระวังดาวดวงต่อมาที่จะตามเข้ามานะครับก็คือดาวอังคารครับก็มาทับตัวตนอีกเหมือนกันนะครับช่วงนี้ก็จะเป็น ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยเป็นคนที่มีพลังเหลือเฟือเลยขยันฮอร์โมนพุ่งพล่านนะครับนะนอนแป๊บเดียวแต่ว่าลุกขึ้นมาทำงานลุกขึ้นมาลุยโอ้อยากทำนั่นอยากทำนี่คืออยู่นิ่งไม่ได้ก็ระวังเหตุทะเลาะวิวาทเลขที่ตามมาอีกเลขหนึ่งก็คือดาวพุธนะครับก็เข้ามาในวันที่30ตุลาถึงวันที่17พฤศจิกายนก็จะส่งผลยังไงบ้างครับจะส่งผลในเรื่องของการเจรจาต่อรองการพูดการขายจะดีมากๆนะมีโอกาสได้ เจอโอกาสใหม่ๆในชีวิตนะครับแล้วก็คำพูดของเราเนี่ยมันนำพาสิ่งดีๆมาได้รับการทำสัญญาข้อตกลงอะไรใหม่ๆนะครับตรงนี้ถือว่าดีงามมากๆเลยนะครับดาวดวงต่อไปก็คือดาวเนปจูนนะครับดาวเนปจูนก็จะมีผล ตั้งแต่วันที่ 30 ตุลาคมถึงวันที่ 25 ธันวาคมนะครับส่งผลกับเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองของคนลัคนาราศีตุลนะครับก็แปลว่ามีความโดดเด่นในโลกออนไลน์โซเชียลนะครับถ้าใครไลฟ์สดอยู่แล้วนะครับเป็น คนที่เป็นโค้ชนะหรือว่าเป็นคนที่ขายของทางออนไลน์นะออกมาไลฟ์เลยตอนนี้นะมีโอกาสได้ยอดขายเพิ่มขึ้นนะครับปังๆเลยนะครับในตลอดช่วงเวลาเกือบ2 เดือนนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครเป็นคนที่ชอบทำบุญด้วยยิ่งดีใหญ่เลยนะครับเพราะว่าการทำบุญของคุณเนี่ยจะเห็นผลทันตา นี่ถือว่า ดีมากๆเลย ปิดท้ายด้วยดาวศุกร์เขาก็จะย้ายเข้ามาที่ช่องสังคมนะครับอันนี้ก็จะทำให้คุณเนี่ยมีความโดดเด่นหรือมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นในหมู่สังคมเพื่อนฝูงนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็จะดูว่า เป็นที่พออกพอใจนะหรือว่าเป็นศูนย์กลางความ โดดเด่นนะของเพื่อนๆนั่นเองนะครับให้ระวังก็คือเรื่องของการแอบรักแอบชอบกันนะอันนี้ก็เป็นปัญหาคลาสสิกนะถ้าใครดูขับวันศุกร์นะครับ <laughs> ก็จะเห็นอยู่บ่อยๆว่ามีทั้งซีรีส์แล้วก็มีทั้งเรื่องราวที่มีคนโทรไปปรึกษาอยู่เป็นประจำนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมของดาวที่จะย้ายและส่งผลกับชาวลัคนาราศีตุลนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยรายละเอียดเนี่ยมันก็มีขึ้นอยู่กับว่าดาวที่ย้ายมาในตำแหน่งแต่ละตำแหน่งที่ผมบอกไปเนี่ยนะครับไปเจอกับดาวจริงดาวจริงก็คือดาวของเราจริงๆเนี่ยเราทุกคนเนี่ยจะมีดาวประจำตัวอยู่เป็นบาร์โค้ดชีวิตใช่ไหมครับดาวอะไรที่มาเจอกันถ้าเป็นดาวที่ดีเช่น6ไปเจอ1ก็ดี6เจอ3 6เจอ4อย่างเงี้ยดีนะครับ6อย่าไปเจอ7ไม่ดีนะครับ9นะครับอันนี้เจออะไรก็ได้ถือว่าดีหมดนะครับนะทั้งหมดเนี้ยก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับอยู่ในแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าซินแสบาร์โค้ดชีวิตนะครับก็เป็นแอปที่คุณสามารถเพิ่มทาง LINE นะ LINE แอดซินแส ZINSAE นะครับแล้วก็เพิ่มเพื่อนแล้วนะครับสามารถที่จะลงทะเบียนผูกดวงเพื่อใช้งานได้ฟรีนะเริ่มต้น30วันนะครับ โดยใส่โค้ดซินแสว่า456นะครับนะใส่456ไปนะครับก็จะได้เริ่มต้นใช้ฟรี30วันนะครับแล้วก็สามารถใช้ฟรีต่อเนื่องได้ตามเงื่อนไขที่แอปพลิเคชันกำหนดเอาไว้นะครับก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับการเล่าเรื่องของดวงแบบสบายๆง่ายๆนะครับก็สามารถที่จะกดติดตามได้ในช่องทางของซินแสบาร์โค้ดชีวิตนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับซินแสบาร์โค้ดชีวิตเราอยากเห็นคุณมีสติทุกวันครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า 10 ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย 100% เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน Line ไปที่เพิ่มเพื่อน add Line @GalaxyApp เมื่อเข้าสู่หน้า Line ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา
สุดท้ายลัคนาราศีกุมนะครับลัคนาราศีกุมเป็นอีกลัคนาราศีหนึ่งที่เป็นธาตุลมนะครับลัคนาราศีนี้เนี่ยดาวดวงแรกเลยก็คือดาวศุกร์นะครับมีผลในเรื่องของการงานนะครับงั้นช่วงนี้พยายามแต่งตัวดีๆไว้ครับเวลาไปทำงานนะหรือว่าเวลาคุยงานถึงแม้ว่าจะ คุยทางออนไลน์นะครับในซูมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แต่งตัวดีไว้ก่อนนะเหมือนที่ผมมาพูดเรื่องของดวงให้เพื่อนๆทุกคนฟังเนี่ยนะครับผมก็ถือว่าผมต้องให้เกียรติทุกคนนะเพราะว่าทุกคนที่ฟังเนี่ยเป็นผู้มีพระคุณของผมเลยนะครับนะคอยติดตามแล้วคอยให้กำลังใจนะคอยกดไลค์กดแชร์นะครับอันนี้ก็เป็นกำลังใจของผมและทีมงานมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นการแต่งตัวผมเนี่ยก็คือการแต่งตัวแบบให้เกียรติคนฟังแบบนั้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เป็นชาวลัคนาราศีกุมเราก็แต่งตัวดีไว้นะครับก็จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในเรื่องของการงานนะครับแล้วแน่นอนพองานเข้ามันก็มีอะไรมาด้วยครับมันก็มีเงินมาด้วยใช่ไหมเงินมันก็จะมานะโดยอัตโนมัตินะครับโดยเฉพาะคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามด้วยเกี่ยวกับเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมเครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ยนะจะยิ่งดีงามมากเลยบอกได้เลยว่าขายได้แบบปังๆเลยนะครับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือดาวอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้ามา นะครับในช่องความเจริญของชาวลัคนาราศีกุมก็แปลว่ามันเข้าล็อกกันนะเห็นไหมดาวมันเข้าล็อกกันผมบอกได้เลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีมากๆของชาวลัคนาราศีกุมตั้งใจทำงานแล้วนะครับทำงานอย่างมีระเบียบวินัยแล้วเนี่ยก็ได้ความเจริญรุ่งเรืองได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับงานปังด้วยนะตามมาด้วยดาวอังคารนะก็เข้ามาในช่องความเจริญด้วยกันนะคือตามมาติดๆอ่ะ21 ตุลาถึง4 ธันวาให้ต่อนะครับคือขยันนะบางคนขยันบ้าพลังผิดที่ผิดเวลานะเคยได้ยินไหมขยันผิดที่10 ปีก็ไม่รวยนะครับแต่อันนี้ขยันแล้วดูรวยเลยเพราะว่าเข้ามาช่องความเจริญแบบนี้นะครับก็ความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยมาเคาะประตูถึงหน้าบ้านเลยว่างั้นเถอะนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ลุยไปเนี่ยมันนำพาผลลัพธ์มาให้แล้ว คือ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ดื่มด่ำเก็บเกี่ยวกับความสำเร็จนะครับแต่คุณก็ระวังนิดนึง ระวังปัญหาขัดแย้งกับผู้ใหญ่หัวหน้าโดยเฉพาะผู้ชาย นะถ้าเป็นผู้ชายใครมีหัวหน้าเป็นผู้ชายอยู่แล้วก็งดคุยกับมันนิดนึงนะอย่าเพิ่งไปคุยกับมันเยอะนะเดี๋ยวมีปัญหาเดี๋ยวมันทำให้ ความรุ่งเรืองของเราสะดุดนะครับ ดาวดวงต่อไปนะครับที่ตามเข้ามาในช่องความเจริญก็คือดาวพุธนะครับเข้ามาวันที่30 ตุลาอยู่ถึงวันที่17 พฤศจิกายนนะครับก็แน่นอนโอกาสใหม่ๆความเจริญใหม่ๆที่จะทำให้เราเปลี่ยนเลเวลนะหรือว่าเปลี่ยนเขาเรียกอะไรเปลี่ยนฐานะทางสังคมของเรานะมาจากคำพูดของเราแสดงว่าให้คิดทุกคำที่จะพูดเพราะว่าพูดไปแล้วเนี่ยมันส่งผลในด้านดีคือมันดีอยู่แล้วแหละแต่ว่าคิดสักนิดนึงก็ดีนะมันดี double ไปอีกไงใช่ไหมเราก็จะได้ให้คำพูดของเราเนี่ยนำพาโอกาสดีๆนำพาผู้หลักผู้ใหญ่นำพาคนที่มาอุปถัมภ์ช่วยเหลือเรานะครับให้เขาเข้ามาหนุนนำนะให้เราเนี่ยเปลี่ยนเลเวลนะผมเรียกเปลี่ยนเวลเปลี่ยนเวลนะคือเพิ่มเลเวลนะจากเดิมนะครับเป็นคนที่มีอันจะกินมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับไงได้ดิบได้ดีแล้วก็อย่าลืมผมนะครับนะช่องซินแสบาร์โค้ดชีวิตนะครับไม่ต้องให้อะไรนะครับแค่กดไลค์เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็กดติดตามไว้นี่ก็ปลื้มแล้วนะครับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือดาวเนปจูนนะครับหมายเลข9ก็ส่งผลตั้งแต่วันที่30 ตุลาคมจนถึงวันที่25 ธันวาคมนะครับก็จะเข้ามาในช่องบริวารนะครับแปลว่าช่วงนี้บุตรหลานบริวารเนี่ยก็เขามีโอกาสที่จะไป เดินทางไกลนะครับหรือว่าห่างเหินกับคุณนะครับนะหรือบางคนเนี่ยบุตรหลานบริวารเนี่ยอาจจะไปสนใจในเรื่องของศาสนานะครับสนใจในเรื่องของการพยากรณ์ในเรื่องของความเชื่อนะสนใจในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้มันมีจุดนิดนึงสำหรับคนที่เป็นชาวลัคนาราศีกุมนะสำหรับคุณสุภาพสตรี คุณภรรยานะครับที่อยากได้ลูกนะเวลาดาวเข้าตำแหน่งอย่างเงี้ยเป็นจังหวะที่สามารถไปขอลูกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคือมีโอกาสที่จะสื่อถึงท่านและท่านก็แบบว่าเอ้ยให้นะเอาไปนะเอาเบบีไปนะไปเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็ไปดูได้นะครับก็ใครที่ มีเพื่อนหรือว่าใครที่อยากมีลูกนะก็แนะนำไปนะครับช่วงนี้ก็สามารถที่จะไปขอลูกได้ปิดท้ายนะครับด้วยดาว6หรือว่าดาวศุกร์นะครับเข้ามาในช่องโชคลาภนะครับวันที่31ตุลาถึงวันที่3ธันวาคมผมบอกแล้วว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความโชคดีมากๆเลยนะครับของชาวลัคนาราศีกุมนะครับก็จะได้กินหรูอยู่สบายนะได้เที่ยวได้ของสวยๆงามๆแบบไม่คาดคิดนะครับถ้าเป็นผู้ชายได้ผู้หญิงถ้าเป็นผู้หญิงได้ผู้ชายนะอะไรแบบนั้นก็ได้แบบฟุกด้วยได้แบบไม่ต้องลงทุนด้วยนะดีไหมอ่ะดีมากเลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยรายละเอียดเนี่ยมันก็มีขึ้นอยู่กับว่าดาวที่ย้ายมาในตำแหน่งแต่ละตำแหน่งที่ผมบอกไปเนี่ยนะครับไปเจอกับดาวจริงดาวจริงก็คือดาวของเราจริงๆเนี่ยเราทุกคนเนี่ยจะมีดาวประจำตัวอยู่เป็นบาร์โค้ดชีวิตใช่ไหมครับดาวอะไรที่มาเจอกันถ้าเป็นดาวที่ดีเช่น6ไปเจอ1ก็ดี6เจอ3 6เจอ4อย่างเงี้ยดีนะครับ6อย่าไปเจอ7ไม่ดีนะครับ9นะครับอันนี้เจออะไรก็ได้ถือว่าดีหมดนะครับนะทั้งหมดเนี้ยก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับอยู่ในแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าซินแสบาร์โค้ดชีวิตนะครับก็เป็นแอปที่คุณสามารถเพิ่มทาง LINE นะ LINE แอดซินแส ZINSAE นะครับแล้วก็เพิ่มเพื่อนแล้วนะครับสามารถที่จะลงทะเบียนผูกดวงเพื่อใช้งานได้ฟรีนะเริ่มต้น30วันนะครับโดยใส่โค้ดซินแสว่า456นะครับนะใส่456ไปนะครับก็จะได้เริ่มต้นใช้ฟรี30วันนะครับแล้วก็สามารถใช้ฟรีต่อเนื่องได้ตามเงื่อนไขที่แอปพลิเคชันกำหนดเอาไว้นะครับก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับการเล่าเรื่องของดวงแบบสบายๆง่ายๆนะครับก็สามารถที่จะกดติดตามได้ในช่องทางของซินแสบาร์โค้ดชีวิตนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับซินแสบาร์โค้ดชีวิตเราอยากเห็นคุณมีสติทุกวันครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า 10 ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย 100%เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน Line ไปที่เพิ่มเพื่อน add LINE @GalaxyApp เมื่อเข้าสู่หน้า LINE ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลยเพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา